PowerPoint เนี่ยเป็นโปรแกรมหนึ่งในชุดของ Microsoft Office นะครับ ในการสร้างกราฟเนี่ยนะฮะปกติแล้ว ที่เรา เห็นกันอยู่นะฮะแล้วค่อนข้างจะเก่งก็คือการใช้โปรแกรม Excel นะฮะทีนี้หลายท่านเนี่ยสร้างกราฟเอาไว้ใน Excel แล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะปกติเราจะ present ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ใน Excel มากกว่าที่อยู่ในโปรแกรมอื่นนะฮะนี่เกี่ยวกับกราฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่ผมอยากจะคุยให้ฟังในซีดีชุดนี้คือการที่เราไปดึงเอาโปรแกรมของ Excel Chart นะฮะของ Excel เอาขึ้นมาใช้ เราจะได้ประโยชน์เต็มที่โดยที่ไม่ต้อง พิมพ์ข้อมูลใหม่เข้าไปใน PowerPoint ของเรานะฮะ วิธีการเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ให้ท่านไปที่เมนู Insert นะครับ ที่เมนู Insert ท่านเลือกที่คำสั่ง Insert Object นะครับ ที่ Insert Object เนี่ยจะมี Dialog Box Insert Object ออกมานะครับ ให้ท่านคลิกที่ Create from File นะฮะ ที่ Create from File นะครับ ท่านคลิกที่ Browse นะฮะ เมื่อคลิกที่ Browse เนี่ยเราจะไปดูนะครับว่าไฟล์ Excel อันไหนที่เราสร้างกราฟแล้วเก็บเอาไว้ในไฟล์นั้นนะฮะเราก็ไปเลือกนะครับเมื่อเลือกได้ไฟล์ที่ต้องการแล้วคลิกโอเคออกมานะครับ เมื่อคลิกโอเคออกมานะครับ อยากให้ท่านติ๊กที่ลิงก์ด้วยนะครับ ติ๊กที่ลิงก์เดี๋ยวผมจะบอกว่าลิงก์จะมีประโยชน์อะไรนะครับ เมื่อลิงก์เสร็จเรียบร้อยนะท่านคลิกที่โอเคออกมานะครับคลิกโอเคเรียบร้อยเนี่ยเราเห็นรูปกราฟปรากฏอยู่ในสไลด์เราทันทีนะฮะคือนี่คือรูปกราฟที่เราสร้างจาก Excel ที่เราสร้างเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นมาใช้นะครับ สะดวกทีเดียวทีนี้ ผมมี คำแนะนำนิดหนึ่งนะฮะ จำได้ไหมตอนที่เราคลิกที่ลิงก์นะฮะที่ลิงก์เนี่ยหมายความว่าเมื่อเราดับเบิลคลิกลงไปที่รูปกราฟเนี่ยนะฮะดับเบิลคลิกลงไปเนี่ยเขาจะวิ่งไปเข้าที่ Excel ทันทีนะครับเราสามารถที่ไปแก้ไขข้อมูลที่ Excel ได้นะครับเมื่อแก้ไขข้อมูล Excel นะฮะสมมติว่าเราต้องการจะเปลี่ยนรูปแบบของกราฟนะฮะเราเปลี่ยนชาร์ตใหม่ เปลี่ยนชาร์ตใหม่เรียบร้อยรูปแบบของกราฟนะฮะจะเป็น3มิตินะฮะเมื่อเปลี่ยนแล้วกลับออกมาเนี่ย คลิกที่ close Excel นะฮะคือปิด Excel ออกไปเขาจะมี dialog box บอกเราว่าต้องการจะท่านต้องการจะเปลี่ยนแปลงข้อต้องการบันทึกข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงเอาไว้ไหมนะครับ Excel ก็จะถามเรานะฮะทีนี้ท่านมี3กรณี cancel คือ ยกเลิกเลยนะครับหรือว่า say yes กับ say no ทีนี้ถ้าท่าน say yes นะครับถ้า say yes เนี่ยอะไรที่ท่านเปลี่ยนแปลงไปเมื่อสักครู่นี้เขาจะเปลี่ยนใน Excel ด้วยนะครับถ้าท่าน say no นะฮะคลิก say no ออกมาเลยนะฮะอะไรที่เปลี่ยนแปลงใน Excel นะฮะที่ท่านทำอยู่เขาจะไม่เปลี่ยนใน Excel แต่ว่าอะไรที่เปลี่ยนไปก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมาเปลี่ยนที่ chart ใน PowerPoint แทนนะครับคือจะไม่กระทบกับไฟล์ Excel ที่เราทำงานอยู่นะครับโอเคอันนี้แล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับแต่ว่าตรง insert object นี่นะฮะคำสั่งนี้มีข้อแม้นิดหนึ่งนะครับก็คือที่ท่านสร้างกราฟเนี่ยนะฮะใน Excel เนี่ยเราจะมี sheet data sheet อยู่นะฮะจะมี sheet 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 หลายๆ sheet นะฮะในกรณีที่ท่านต้องการจะดึงกราฟออกมาใช้เนี่ยนะฮะท่านต้องสร้างกราฟเอาไว้นะฮะในชีตอันแรกนะครับท่านต้องเก็บ กราฟเอาไว้ในชีตอันแรกนะครับเสร็จแล้ว Excel เขาจะไปดึงออกมาอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเกิด ชีตแรกเนี่ยเป็นข้อมูลเขาจะไปดึงข้อมูลมาแทนนะครับนี่คือวิธีการ ไปดึงกราฟมาจาก Excel นะครับ